สวัสดีค่ะพี่น้องมาเบิ่งฮะนี่มาเบิ่งผลงานนะคะกะตาเห็ดของพวกเฮานะคะแต่ละตาเนี่ยเต็มหม้อกอกแม่แกกนะคะเป็นเห็ดป่าแบบร่วมๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ แต่ละตาเนี่ยเต็มพอรอแพร่แล่เลยนะคะอันนี้ตาของน้องป๊อบกี้นะคะนี่ของน้องป๊อบกี้ เป็นเห็ดป่าเห็ดร่วมค่ะพี่น้อง เอาไปแกงก็ได้เอาไปนึ่งก็ได้ เอาไปป่นไปซุปได้หมดค่ะนี่ค่ะ มีหลายชนิดค่ะอันนี้เห็ดกอแดง เห็ดกอแดงเห็ดแดงน้ำหมากเห็ดเพิงค่ะพี่น้องเห็ดเพิงอันนี้เห็ดหำฟ้านค่ะเห็ดหำฟ้านนี่ก้อยกินก็ได้แกงกินก็ได้นะคะแซ่บนี่ สมัยตะกี้ผู้เฒ่าเพิ่นกินดิบแต่ว่าซุมื้อนี้เพิ่นบ่กินดิบแล้วล่ะค่ะมันหมดสมัยแล้ว นะคะอันนี้เป็นเห็ดหน้ามุมหน้าเมา มีแต่กีงามๆค่ะพี่น้องเห็ดเพิงออกค่ะมีแต่กี คันเห็ดดอกจุ่มๆเนี่ยเพิ่นเอิ้นกีเห็ดเนาะค่ะเนาะนี่จังซี่ค่ะเบิ่งดูเห็ดหน้าแหล่ มีแต่ดอกกีๆค่ะเต็มตาพ่อรอแพร่แล่ค่ะพี่น้องแล้วเบิ่ง อืม ตานี่ก็เกือบเต็มนะคะ หลายกะตาเลยค่ะพี่น้องค่ะพุ่นน่ะ อันนั้นเห็ดหน้ามุมหน้าเมานะคะเห็ดหน้ามุมหน้าเมาดอกสีดำๆจักหน่อย ค่ะมันเป็นเห็ดร่วมเห็ดกอแดงกอขาวเห็ดหน้ามุมหน้าเมา ค่ะมีหลายชนิดค่ะพี่น้อง นี่ก็อีกตาหนึ่งนะคะ เต็มพอล่อตานี่ก็ได้เอาใบตองปกไปให้เพิ่นก่อน นี่ค่ะ พุ่นอีกตาหนึ่งค่ะ มื้อนี้ได้เกือบสิบตาค่ะพี่น้องค่ะมีตาตาเต็มๆค่ะ เกือบสิบกะตา มีแต่เห็ดดอกจีๆงามๆเบิ่งดูนี่ค่ะเบิ่งดูค่ะ เบิ่งดู มีแต่ดอกงามๆสวยๆ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินแกงเห็ดนำกันเด้อค่ะมากินแกงเห็ดนำกันสิแกงสู่กินนะคะโอ้ยขันบ่ค่าโควิดเนาะพี่น้องเนาะ ขันบ่ค่าโควิดส่วนพี่น้องมากินแกงเห็ดนำกัน เห็ดป่านี่แกงแซ่บเด้อค่ะพี่น้องแกงเห็ดรวมนี่แซ่บ สดน้ำฮ้อนๆนี่ค่ะ โอ้ยสะอื้นสะอ่อนหลาย เบิ่งกระตาของน้องป๊อบกี้ค่ะ มีแต่ดอกมีแต่ดอกจุ่มๆมีแต่ดอกจุ่มๆงามๆนะเบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งแน่เห็ดหน้ามุมหน้าเมามีแต่จุ่มมีแต่กีมันนะเบิ่ง มีแต่ดอกสวยๆมีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง คันว่าแม่นช่วงโควิดเนาะพี่น้องเนาะช่วงส่วนพี่น้องมากินแกงเห็ดนำกันอันนี้เฮาก็อยู่ ต่างคนต่างอยู่เออแล้วเบิ่งแหน่อยากพาพี่น้องมาเก็บอยากพาพี่น้องมาแกงนี่ค่ะป่าก็บ่ได้รกเด้อค่ะพี่น้องนี่ เป็นดงเห็ดเด้อค่ะเป็นดงเห็ดนี่ ป่าเห็ด อยู่อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครนะคะอืม มีโอกาสว่างๆจากชวนพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันเนาะค่ะเนาะ มาเก็บเห็ดนำกัน โอ้ยอ่อนซ้อนหลายพี่น้องแล้วเบิ่งนี่ เก็บไปแกงเด้อค่ะเด้อนี่เด้อเก็บไปแกงเก็บไปกินนะคะบ่ได้เก็บไปขายนะคะเก็บไปแกง อืม ไม่ใช่ไฟละสะอื่นสะอ่อน เอาขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมคลิปเบิ่งคลิปยายไฝเด้อค่ะเด้อ